สวัสดีครับคุณผู้อ่าน กลับมาพบกับผมธร ธำรงนาวาสวัสดิ์ในหนังสือชุดซีรีส์ท่องยุโรปกับอาจารย์ธรนะครับ สำหรับเล่มนี้นะครับอาจารย์ธรพาคุณผู้อ่านทุกท่านเดินทางไปหลายประเทศเลยครับ เราไปทั้ง ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เราไปทั้งประเทศฝรั่งเศสและเราไปทั้งประเทศ อิตาลี ซึ่งแน่นอนว่าตลอดเส้นทางต้องมีอะไรสนุกสนานแน่นอนนะครับเริ่มต้นด้วยความสนุกสนานของหนูดาวนะครับนั่นคือหนูดาวดาราประจำหนังสือเราความสนุกสนานของหนูดาวคือหลอกให้สามีซื้อตั๋ว business ครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิตเป็นช่วง super mega มหาโปรของสายการบินหนึ่งนะครับเราก็เลยซื้อตั๋ว business ขึ้นมานั่งเครื่องบิน Airbus A380 เพื่อมุ่งหน้าตรงไปในทางยุโรปนะครับเครื่องบินดังกล่าวก็เป็นเครื่องบินใหญ่ที่สุดในโลกนะครับแต่ผมคงไม่สามารถที่จะไปบอกกล่าวรายละเอียดตรงนั้นได้เนื่องจากผมไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ อย่างไรก็ตามเป้าหมายของเราในหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็คือการเดินทางรอบเทือกเขาแอลป์ ไปทั้งยอดเขาสูงไปทั้งเมือง แปลกๆที่อยู่เชิงเทือกเขาทั้งในเยอรมันทั้งในอิตาลีนะครับรวมถึงในฝรั่งเศส ซึ่งแต่ละเมืองแต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะมีประเพณีมีวัฒนธรรมมีอาณาจักรเก่าแก่ มีบ้านเรือนต่างๆที่แตกต่างกันออกไป ผมมั่นใจว่าหนังสือ บนเส้นทางสายน้ำแข็ง จะกลายเป็นทริปเดินทางที่โรแมนติกที่สุดและหนาวที่สุดตั้งแต่ที่เราเคยไปกันมาในซีรีส์ชุดอาจารย์ธรไปยุโรปครับ การเดินทางบนเส้นทางสายน้ำแข็งเนี่ยมันมีหลายทริปปนปะปนกันนะครับรายละเอียดต่างๆเนี่ยอาจจะปรากฏอยู่ในหนังสือแต่อาจจะไม่สอดคล้องกันเนื่องจากผมเอาวิดีโอมาตัดต่อในแต่ละส่วนบางส่วนก็เป็นช่วงที่อากาศหนาวมากบางส่วนก็เป็นทริปในช่วงของฤดูใบไม้ผลินะครับบางเรื่องก็เป็นเรื่องของการเดินทางในช่วงฤดูใบไม้ร่วง มีทั้งเรื่องของเมืองใหญ่มีทั้งเรื่องของเมืองเล็กแล้วก็เมืองต่างๆการเดินทางส่วนใหญ่มีทั้งการใช้รถไฟและมีทั้งการใช้รถยนต์เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าวิดีโอชุดนี้เนี่ย คุณผู้ชมดูไปเนี่ยก็อาจจะสับสนวุ่นวายนิดหน่อยว่าโอ้ทำไมมันหลากหลายเหลือเกินเราตัดรอบเทือกเขาแอลป์เลยครับเอามาให้คุณดูกันให้ถึงแก่นว่าเทือกเขาแอลป์มีอะไรน่าสนใจบ้าง เราเริ่มต้นด้วยการเดินทางโดยใช้รถยนต์นะครับเมืองรอบๆทวีปยุโรปนะฮะสังเกตอย่างง่ายๆว่าเมืองเหล่านี้เนี่ยลักษณะก็บางเมืองเนี่ยก็จะเก่าแก่แต่บางเมืองก็จะเป็นเมืองที่มีความทันสมัยอยู่นะฮะก็แล้วแต่ว่าเมืองไหนถ้าเป็นเมืองท่องเที่ยวคนไปเยอะๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเมืองเก่ามีการเก็บเขตโอทาวไว้อย่างดี รวมทั้งมีเรื่องของกิจกรรมต่างๆเช่นไอ้นั่งไอ้กลมๆเมื่อกี้เนี่ยก็คือ cable car ขึ้นสู่ยอดเทือกเขาแอลป์ เทือกเขาแอลป์ในส่วนของสวิตเซอร์แลนด์ฝรั่งเศสและอิตาลีเป็นบริเวณที่มี การคมนาคมได้ดีมากไม่ว่าจะไปทางไหนเนี่ยเราก็สามารถขับรถอ้อมไปเรื่อยๆเพื่อมุ่งหน้าตรงไปตามเมืองต่างๆผมเริ่มต้นจากเจนีวา ที่อยู่ในสวิตเซอร์แลนด์เราขับรถมาตามถนนที่คุณผู้ชมก็คงจะเห็นนะฮะว่าเป็นถนนที่ใหญ่โตสะดวกสบายมากเนี่ยมาตามถนนเหล่านี้เนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นเราก็จะเข้ามาถึงเทือกเขาแอลป์ในส่วนที่เป็นรอยต่อระหว่างสวิตเซอร์แลนด์ในส่วนของเจนีวากับฝรั่งเศสในส่วนของเมืองที่ชื่อกันว่าอานซี บริเวณนี้ห่างจากเจนีวาแค่ประมาณ30กว่ากิโลเมตรเพราะฉะนั้นการเดินทางถ้าเกิดขับรถเองนะฮะก็ไม่ถึงชั่วโมงนะครับหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดคุณผู้ชมมีโอกาสไปเจนีวาแต่ไม่มีโอกาสขับรถเองเนี่ยก็จะมีทัวร์ที่เขาเรียกว่า day trip ไปเมืองอานซีเนี่ยหลายต่อหลายเวลาจะไปเช้าจะไปบ่ายส่วนใหญ่จะเป็นทัวร์ครึ่งวันก็มีทัวร์เต็มวันก็มีอย่างไรก็ตามสำหรับเที่ยวกับธรณ์แล้วเนี่ยผมแนะนำว่ายังไงซะก็ต้องอยู่กันให้มันนานๆนะครับเพราะฉะนั้นผมจึงพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่เมืองอานซีเรียกว่าอยู่กันทั้งวันทั้งคืน รายละเอียดในหนังสือก็คงจะบอกถึงความสับสนในการขับรถวนไปตามถนนเหล่านี้เห็นไหมฮะถนนที่ผมขับรถวนแล้วก็เครื่อง GPS ลวนหลอกให้ผมไปนู่นไปนี่นะฮะระหว่างที่ทางที่ขับวนไปวนมาเนี่ยลักษณะบ้านเมืองก็จะดูเก่าดูคลาสสิกโรแมนติกนิดๆด้วยเหตุผลว่าอานซีครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเป็นเมืองของอาณาจักรที่เราเรียกกันว่าซาวอย อาณาจักรซาวอยปัจจุบันได้สูญหายไปแล้วนะครับแต่เดิมทีเนี่ยมีพื้นที่ในของอิตาลีและก็ของฝรั่งเศสจากเมดิเตอร์เรเนียนขึ้นมาจนถึงเทือกเขาแอลป์อาณาจักรนี้จะเป็นอาณาจักรที่น่าสนใจมากอย่างไรก็ตามซาวอยแตกสลายบางส่วนก็กลายเป็นอิตาลีบางส่วนก็กลายเป็นฝรั่งเศสบางส่วนก็กลายเป็นสวิตเซอร์แลนด์ ในส่วนเมืองอานซีเนี่ยเข้ามาปุ๊บก็เห็นความสวยงามแล้วครับเพราะว่ามันเป็นลักษณะของเมืองที่ตั้งอยู่ริมทะเลสาบทะเลสาบดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่ทะเลสาบเจนีวานะครับแต่เป็นทะเลสาบอานซีซึ่งถือเป็นหนึ่งในทะเลสาบที่ น่ารักแม้จะไม่ใหญ่นักแต่รอบๆก็จะมีชุมชนต่างๆอยู่รอบทะเลสาบแต่อานซีเป็นเมืองที่สำคัญที่สุดของทะเลสาบนี้ด้วยเหตุผลง่ายๆว่ามันมีคลองเข้ามานะฮะคลองแห่งนี้เนี่ยตรงเข้ามาในเมืองอานซีซึ่งคลองพวกนี้เนี่ย เขาจะมีการคมนาคมขนส่งมีเรือเข้ามาตั้งแต่อดีตเพื่อที่จะมา ค้าขายของตามรอบๆคลอง ตอนนี้นี่คือคุณ แหม่มที่ทำให้เราวุ่นวายแสนสาหัสกว่าจะหาห้องพักของเราเจอรายละเอียดอยู่ในหนังสือนะครับสนุกสนานตื่นเต้นมากกว่าจะหาห้องพักที่หนูดาวไปจองมาด้วยความพิสดารพันลึกเจอแต่เมื่อเราเจอห้องนี้ซึ่งใช้เวลาไปร่วม2 ชั่วโมงนะฮะ จะเห็นได้ว่าภายในห้องเนี่ยตกแต่งไว้อย่างดีเลยครับคุณผู้ชมและที่ผมชอบที่สุดก็คือเดินออกมาระเบียง เนี่ยระเบียงห้องพักอันนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นโรงแรมนะครับลักษณะมันจะคล้ายๆกับเป็นอพาร์ตเมนต์หรือน่าจะเป็นคอนโดที่คนซื้อห้องมาแล้วเปิดให้เช่าแล้วคุณแหม่มคนเมื่อกี้เป็นคนจัดการ เพียงแต่ว่าคุณแหม่มพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ มันก็เลยสนุกสนานในเรื่องการจัดการงานกันพอสมควร หนูดาวก็มีความสุขมากในการเดินดูแต่ผมมีความสุขมากยิ่งกว่าเพราะกว่าเราจะเข้ามีโอกาสออกมาเดินช้อปปิ้งร้านมันก็ปิดหมดแล้วอันนี้เป็นเรื่องที่ผมชอบที่สุดจะเห็นได้ว่าอานซีเป็นเมืองที่คลาสสิกนะฮะลักษณะทางเดินเห็นไหมฮะเขาจะสร้างตึกเนี่ยยื่นออกมาเป็นโค้งๆเราก็จะเดินลอดไปตามชานเหล่านั้นส่วนตัวรอบๆของเมืองเนี่ยเคยอานซีเคยเป็นเมืองที่สำคัญในอาณาจักรซาวอยเพราะฉะนั้นเนี่ย ภายในตัวเมืองเองก็จะมี อาคารเก่าๆเหลืออยู่มากเช่นตรงกลางเนี่ยเป็นเกาะเล็กๆเป็น ครั้งหนึ่งเคยเป็นโบสถ์แล้วก็เคยเป็นคุกด้วยแต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เก็บรวบรวม เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับอานซีไว้ด้วยแล้วก็จะมีเรื่องของภาพถ่ายภาพวาดเต็มไปหมด ช่วงที่ผมไปอานซีนี่ก็เป็นช่วงเวลาที่ผมก็ไม่คิดมาก่อนนะครับแต่มันเป็นช่วง ของ เทศกาลคาร์นิวัลที่อานซีคาร์นิวัลที่ในยุโรปเนี่ยที่โด่งดังกันก็คือที่เวนิสซึ่งผมก็พาคุณผู้ชมไปในหนังสือเรื่องเวนิส พิศวาสนะฮะเวนิสพิศวาสของผมซึ่งมี วิดีโอเต็มไปหมดเกี่ยวกับคาร์นิวัล คนที่ใส่หน้ากากมาคาเร่ นับหลายร้อยคนออกมาเต้นระบำกันทั่วเมืองที่อานซีก็มีมนุษย์ใส่ ชุดแฟนซีใส่หน้ากากเช่นกันเพียงแต่ว่าคงเทียบเคียงเท่ากับเวนิสไม่ได้1 ใน 10ยังไม่ได้แล้วครับแต่อย่างน้อยสุดมันก็ดีกว่าเมืองเปล่าๆเพราะฉะนั้นก็เลยมีนักท่องเที่ยวเดินทางมามีมนุษย์ประหลาดพวกนี้เนี่ยอยู่ตามที่ต่างๆอยู่บ้างนะฮะอาจจะมีไม่เต็มไปหมดเพียงแต่ว่าทั้งเมืองถ้าผมนับดูก็ประมาณสัก 20-30 คนนะครับก็ถือว่าใช้ได้แต่เวนิสเนี่ยหลายร้อยเป็นพันด้วยซ้ำในบางช่วงเวลาเพราะฉะนั้นมันก็ต้องแตกต่างกัน แต่มนุษย์ประหลาดพวกนี้บางคนเนี่ยก็มาโชว์ท่าทาง บางคนก็จับกันกลางวัน บางคนก็กลางคืน เราถ่ายภาพได้โดยไม่เสียเงินนะครับ เพราะว่า เขาถือว่าเป็นเทศกาลรื่นเริงร่วมกัน บางคนก็เดินทางมาจากเวนิสด้วยซ้ำนะครับ แต่บางคนก็เป็นคนที่อยู่แถวนี้ เนื่องจากอานซีเนี่ยเป็นเมืองที่หลากหลายวัฒนธรรม แล้วก็ถ้าพูดกันตามตรงก็ไม่ใช่เป็นเมืองที่เป็นฝรั่งเศสแท้ๆหรอกครับ เพราะว่าเป็นเมืองของซาวอย มันก็เลยเป็นอารยธรรมแบบผสมผสาน มีทั้งฝรั่งเศส มีทั้งสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็มีทั้งอิตาลีบางส่วน เนื่องจากอาณาจักรตรงนี้เนี่ยเป็นรอยต่อของ3ประเทศในปัจจุบัน พักผ่อนกันทั้งคืนแล้วตอนนี้เราก็มาตื่นเช้ากัน ผมชอบระเบียงแห่งนี้มากจนอยากยกกลับมากรุงเทพด้วยซ้ำเพราะว่านี่เห็นไหมฮะคุณผู้ชมดูจากวิวสิครับ ผมนั่งอยู่บนระเบียงแค่ยื่นหน้าออกไป ผมก็เห็นบรรยากาศอย่างนี้ เขาถึงเรียกเมืองอานซีว่าเวนิสแห่งซาวอย ด้วยเหตุผลง่ายๆว่ามันมีคลองผ่านแล้วก็มีบ้านที่อยู่ริมคลอง ลักษณะของบ้านริมคลองโอ้ยระเบียงอันนั้นน่านั่งจีบกันเป็นอย่างมากนะฮะแล้วก็มีคลองมีแม่น้ำเล็กๆ แต่ไม่มีเรือกอนโดล่านะครับเรือกอนโดล่าต้องมา ดูที่เวนิสเท่านั้น หรือไม่ก็ไปมาเก๊าหรือไม่ก็ไปหัวหินซึ่งตอนนี้ก็เปิดบริการเวนิสเมืองไทยขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ บรรยากาศภายในเมืองเนี่ยตอนเช้าๆที่ผมตื่นมาวันนั้นเนี่ยอากาศไม่ค่อยดีครับก็มีฝนตกบ้างฝนปรอยๆบ้างฟ้ายังไม่เปิดแต่พอสายขึ้นสายขึ้นฟ้าก็เปิดมากขึ้น นักท่องเที่ยวกลางวันกับกลางคืนของอานซีเนี่ยคนละโลกเลยครับ กลางคืนผมเดินกับหนูดาวต๊อกต๊อกยิ่งตอน4 ทุ่มเนี่ยไม่มีใครเหลือสักคนนะฮะมีแต่ผับเล็กๆ สวยๆ มืดๆนะฮะแต่พอมากลางวันเนี่ยนักท่องเที่ยวที่มาอานซีส่วนใหญ่จะเป็น day trip ทั้งนั้น มาจากเจนีวาแล้วก็มาจากเมืองอื่นๆ ส่วนใหญ่จะเป็นฝรั่งอยู่ครับ พวกญี่ปุ่นพวกคนญี่ปุ่นก็มีบ้าง แต่คนจีนเนี่ยยังไม่มาพวกทัวร์จีนทัวร์เกาหลียังไม่ค่อยมาบุกเมืองอานซี เพราะฉะนั้นบรรยากาศการท่องเที่ยวในอานซีเนี่ยก็ยังคงความคลาสสิกอยู่นะฮะก็คือมีคนเยอะหน่อยแต่ก็ไม่มีแบบชีโบชีเบส่งเสียงเอะอะหนวกหูนะครับ เป็นเมืองที่ค่อนข้างเงียบเดินไปเรื่อยๆ อย่างสบายๆนะครับ แล้วก็มองเห็น มีร้านต่างๆ ร้านส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นร้าน handmade นะคะของก็ไม่โหล ของที่ระลึกระลึกก็เป็นพวก handmade แค่นั้นนะฮะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดถามว่าโอ้เวนิสแห่งซาวอยเอาไปเทียบกับเวนิสของจริงคนละโลกครับอานซีมีคลองใหญ่หลักๆเนี่ยก็มีคลองนี้แหละครับขณะที่เวนิสเนี่ยมหาศาลคลองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครชอบบรรยากาศนี้จริงๆเนี่ยมาอานซีว่าโอ้ชอบแบบนี้จังเลย ชอบบ้านชอบคาเฟ่ชอบคนที่อยู่ตามริมคลอง ชอบการเดินเลียบคลองไปช้อปปิ้งไปเนี่ย ผมแนะนำว่าไปเวนิส มันดีกว่านี้เป็นสิบสิบเท่า เพียงแต่ว่าอานซีมีความแปลกเนื่องจากเป็นเมืองที่อยู่ริมเทือกเขาแอลป์เพราะฉะนั้นทะเลสาบอานซี Hotel de Savoie เห็นไหมฮะก็ยังมีบรรยากาศของซาวอยที่อยู่สำหรับคนที่ ไปเที่ยวในสวิตเซอร์แลนด์เห็นในหมู่บ้านแบบสวิสวัวแบบสวิสหรือขึ้น ยอดเขาชมหิมะดูวิวเทือกเขามาจนเบื่อแล้วเนี่ยอานซีเป็นตัวเลือกชั้นยอดเลยครับเพราะว่าอานซีจริงๆอยู่ใกล้สวิสมากกว่าใกล้ปารีสเยอะห่างปารีสตั้ง500กว่ากิโลแต่นั่งรถจากเจนีวามาแค่35กิโลเท่านั้น35กิโลนี่กรุงเทพธัญบุรีประมาณนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใกล้กันมากใครมาแถวโลซานมาที่เจนีวามาที่มองเทอร์พวกนี้เนี่ยเดินทางมาเปลี่ยนบรรยากาศมาอานซีได้หรือแม้คุณอยู่ในสวิตเช่นลูเซิร์นหรือเมืองอื่นๆนั่งรถไฟมาอานซีก็ใช้เวลาไม่มากแล้วผมรับประกันว่ามันแตกต่างจากเมืองในสวิตเซอร์แลนด์อย่างเห็นได้ชัดก็เลยกลายเป็นเมืองที่นำเสนอในบนเส้นทางสายน้ำแข็ง ถ้าเกิดคุณยังไม่พอใจจะไปนั่งเรือเล่นก็ได้เมืองในที่ริมอยู่ริมทะเลสาบรอบเทือกเขาแอลป์เนี่ยจุดเด่นก็คือการนั่งเรือไปตามทะเลสาบเล็กๆไปแวะชุมชนต่างๆไปดูเทือกเขาแอลป์ที่อยู่เหนือ พื้นน้ำในทะเลสาบบรรยากาศเหล่านี้เนี่ยครับมีครบถ้วนอยู่ในอานซีหรือแม้กระทั่งไปนั่งเรือชมตามที่ต่างๆได้บางคนอาจจะอยู่อานซีถึง2คืนโดยที่จะเก็บวันหนึ่งไว้สำหรับนั่งเรือไปรอบๆนะฮะ อันนั้นก็เป็นไปได้ขณะที่ตัวเห็นไหมฮะตึกข้างหลังนั่นเคยเป็นปราสาทของ คนที่อยู่ใน Duke of Savoy ซึ่ง Duke of Savoy นี่มีปราสาทหลายแห่งนะฮะมาอาซีไม่ใช่เมืองหลวงมีเมืองที่ใหญ่กว่านี้อีกเพียงแต่ว่าอาซีถือว่าเป็นเมืองสำคัญในซาวอย หนูดาวซื้อของมาเยอะนะครับไปไหนก็ต้องซื้อได้นะครับเก่งกาจมาก ภาพนี้ถ่ายให้ดูเด็กน้อยฮะเด็กน้อยน่ารักแต่งตัวมาจากบ้านแต่ก่อนที่จะพบว่าตัวเองเป็นคนคนเดียวเท่านั้นที่แต่งตัวในเมืองนี้ไม่มีเด็กคนอื่นแต่งตัวเด็กน้อยก็เลยเศร้าใจนิดหน่อยแต่ก็ไม่อายนะครับเด็กเกิดเป็นเด็กจะไปอายอะไรกันมากมายยิ่งใกล้เที่ยงขึ้นเท่าไหร่เนี่ยคนยิ่งเมื่อมากขึ้นเท่านั้นเพราะว่าคนที่มาเนี่ยมาจากบริเวณใกล้เคียงมาจากเมืองสมมติออกจากเจนีวาสัก9 โมงมีทุกทริป8 โมง 9 โมง 10 โมงออก10 โมงกว่าจะมาถึงอาซีก็ใกล้เที่ยงแล้วนะครับ เผื่อจอดรถเผื่อเดินอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นยิ่งสายเท่าไหร่คนยิ่งเยอะเท่านั้นยิ่งเป็นทั่วเทศกาล คาร์นิวัลก็จะมีเห็นไหมฮะแม่นางคาร์นิวัลก็จะยืนอยู่ตามที่ต่างๆจุดที่ผมถ่ายภาพนี้เขาเรียกกันว่าสะพานคู่รักกลางคืนเนี่ย โรแมนติกสุดๆจนถึงว่าบอกกันว่าใครมาขอแต่งงานที่นี่ไม่มีผิดหวังแต่กลางวันเนี่ยใครมาขอคงจะต้องตะโกนให้ดังหน่อยเพราะว่าคนก็อย่างที่เห็นกันอยู่นะฮะท่วมท้นท่วมเต็มสองข้างทางสองฝั่งเมืองเต็มไปหมดนะครับอันนี้ก็ต้องทำใจฮะมันก็ดีคนละอย่างเพราะฉะนั้นผมถึงบอกให้ นอนที่นี่หนึ่งคืนมันจะได้อารมณ์ที่แตกต่างกันทั้งกลางวันที่คึกคักร้านเปิดเข้าไปดูร้านนู้นออกร้านนี้กินขนมร้านนู้นกินกาแฟร้านนี้ไปนั่งเรือชมทะเลสาบรอบๆขณะที่กลางวันกลางคืนเนี่ยจะเงียบกริบแล้วกลายเป็นโรแมนติกสุดๆจากอานซีผมขับรถแล้วครับผมเช่ารถนะครับผมขับรถจากอานซีมุ่งตรงเข้าสู่เขตเทือกเขาแอลป์จริงๆอานซีก็ติดเทือกเขาแอลป์อยู่แล้วเพียงแต่ว่าเป้าหมายของเราก็คือภูเขาที่สูงที่สุดของแอลป์ภูเขาแห่งนั้นเรียกกันว่าภูเขามองบลัง มองบลังเป็นชื่อปากกาหรือชื่อยี่ห้อของพวกปากกากระเป๋าหรืออื่นๆมากของฝรั่งเศสนะฮะก็นำมาจากชื่อยอดเขาที่เรียกกันว่ามองบลังนี่เองนะฮะเทือกเขาที่สูงสุดในเทือกเขาแอลป์แล้วก็เป็นเทือกเขาที่บุกยอดเขาที่สูงที่สุดในยุโรป ระหว่างทางเราจะเห็นเทือกเขาด้านนี้เนี่ยจะสูงชันเป็นพิเศษเทือกเขาแอลป์ด้านสวิสออสเตรียเนี่ยจะเตี้ยเยอรมันยิ่งเตี้ยใหญ่แต่ถ้าเกิดมาสวิสฝรั่งเศสนะฮะจะเป็น French Alps เนี่ยยอดเขาจะสูงมากชันมากจะเป็นเขตที่ยอดเขาสูงที่สุดในแอลป์ทั้งหมดนะครับซึ่งเมืองที่เรามุ่งหน้าไปเรียกว่าเมืองชาโมนิกส์มองบลังเพื่อที่จะไปขึ้นเนี่ยแหละครับเห็นไหมครับคุณผู้ชม กระเช้าไฟฟ้าที่ cable car ที่ชันที่สุดแห่งหนึ่งของโลก แล้วก็ตื่นเต้นเร้าใจที่สุดพาเราพุ่ง 2,600 กว่าเมตร ขึ้นไปถึงยอดเขาที่เห็นอยู่บนนั้นวันแรกที่ผมมาก็อย่างว่าครับคนมันโชคร้ายนะฮะในหนังสือก็บรรยายไว้เรียบร้อยแล้วว่าเราเจอฝนในวันแรกนะครับ เพียงแต่ว่าคนเราต้องมีใจเพราะฉะนั้นผมไปที่ไหนก็ตามเนี่ยผมจะนอนที่นั่นเสมอเพื่อที่จะหาว่าเราจะมีโอกาส อาจจะอากาศแถวภูเขาครับคุณผู้ชมมันก็มีทั้งฝนตกแดดออกไปตามเรื่องเพราะฉะนั้นยิ่งถ้าเกิดเราไป3 ชั่วโมงอย่างเงี้ยโอกาสที่จะไปแล้วเป๊ะแดดออกเนี่ยมันเป็นเรื่องยากแต่ถ้าเกิดเราไป ทั้งวันทั้งคืนเนี่ยโอกาสก็มีเพิ่มขึ้น เมื่อฝนตกเราก็ต้องมากินอาหารอย่างสวิสนะครับอาหารพวกนี้เนี่ยเรียกกันว่าราเครต ราเครตคืออะไรคือชื่อเนยแข็งครับเนยแข็งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในไอจานปิ้งๆอันนี้ไม่ใช่นะฮะอันนี้เป็นซุปหัวหอมยักษ์ที่หนูดาวสั่งมาแล้วก็มาอึ้งว่าจะกินไปหมดได้ไงแถมขนมปังที่มากับซุปหัวหอมก็ดันเป็นขนมปังที่ไหม้ ราเครตหมายถึงไอ้แป้งที่ชีสนะฮะนั่นไม่ใช่แป้งนะครับไม่ใช่ลาซานญ่านะครับชีสล้วนๆแล้วก็มากับมันฝรั่งลูกเท่ายักษ์แล้วตามด้วยแฮมด้วยไส้กรอกต่างๆขนมปังแล้วผมนั้นบ้าสั่งขาหมู เพราะฉะนั้น sauerkraut นะฮะแล้วเอาว่าง่ายๆว่าแค่กินมันฝรั่ง4 ลูกนี้ให้หมดเนี่ยเราก็คงจะถึงชีวิตแล้วนะฮะยังไม่ต้องพูดถึงอย่างอื่นที่อยู่รอบๆแต่คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงว่าผมจะกินทิ้งกินขว้างนะครับเพราะผมได้เก็บทุกอย่างกลับไปกินเป็นอาหารค่ำไอ้นี่เรากินอาหารเที่ยงเพราะฝนมันตก เฮ้ย หนูดาวทำอะไรเนี่ยนะฮะหนูดาวก็ แน่นอนว่ามีร้านเธอต้องเข้าและชาโมนิกส์มองบลังเจ๋งกว่าหมู่บ้านใดๆในสวิตเซอร์แลนด์เพราะที่นี่เป็นหมู่บ้านในฝรั่งเศสเพราะฉะนั้นการที่เราจะไปเดินเจอชาแนลที่อยู่ริมเทือกเขาที่แสนจะสวยของแอลป์เนี่ยเป็นไปได้ในสวิตนี่แทบจะฝันไปเลยครับเฮ้ย ทำไมซื้ออะ หนูดาวซื้อของมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะสังเกตได้อย่างชัดเจนว่า คุณเธอถ้าเกิดฝนตกคุณเธอก็ซื้อของ ซึ่งอันนั้นคุ้มนะฮะปัจจุบันหาไม่ได้กระเป๋าแพงมากในเมืองนี้ถ้าเกิดฝนตกไม่มีอะไรทำก็เข้าคาสิโนได้นะฮะเอาให้มันหมดตัวส่วนหน้าคาสิโนเนี่ยเราไม่ได้เข้าคาสิโนนะผมไม่ชอบการเล่นการพนันเพราะว่าไม่มีเงินอย่างไรก็ตามสองคนที่เป็นอนุสาวรีย์ที่เมืองชาโมนิกส์มองบลังนะฮะเรียกกันว่า เจคนะฮะคนหนึ่งคือเจคเจคก็คือมิสเตอร์มองบลังนะฮะเขาได้รับฉายาว่าเลอมองบลังก็คือคนแรกที่พิชิตยอดเขามองบลังเหตุการณ์เกิดเมื่อหลายร้อยปีก่อนนะครับรายละเอียดเนี่ยอยู่ในหนังสือรบกวนให้คุณผู้ชมเนี่ยไปอ่านในหนังสือนะครับว่าเจคจะมาชี้ให้ใครดูยอดเขามองบลังว่าพรุ่งนี้เราจะบุกขึ้นไปนะไอ้นั่นต้องอ่านหนังสือนะครับผมไม่สามารถที่จะบรรยายจากต้นจนจบได้แต่นี่ก็เอาภาพของเมืองมองบลังมาให้ดูว่าเมืองนี้เป็นเมืองแห่งสกีแล้วก็เมืองที่คนไม่เล่นสกีก็มาได้มาช้อปปิ้งไงครับแล้วก็บรรยากาศรอบๆก็แจ่มใสนะฮะแม้แต่ฝนตกเองก็ยังคลาสสิกนะฮะมุมนี้เป็นมุมที่ผมชอบมากนะฮะผมพยายามจะถ่ายมาเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยฮะมันค่ำๆแสงยังส่องมาเห็นภูเขาแต่มันมีหมอกบังแล้วมันให้อารมณ์ที่โอ้โหสุดๆขณะที่ แต่หนูดาวเศร้ามากครับเพราะว่าเธอกลัวว่าขึ้นยอดเขาจะมองไม่เห็นวิวข้างบนซึ่ง ผมก็ดีใจเพราะผมไม่ค่อยอยากขึ้นกระเช้าที่ชันที่สุดในโลกอะไรประมาณนั้นเพียงแต่ว่ายังไงท้ายสุดเราก็ต้องขึ้นนะครับเพราะว่าพอตื่นเช้าจากห้องนอนของเรานี่เป็นวิวถ่ายจากห้องนอนนะจะเห็นต้นสนภูเขาแอลป์และเบื้องหลังนั่นก็คือยอดเขาแอลป์ที่กำลังโผล่ขึ้นมานั่นแหละครับยอดเขามองบลังเห็นไหมครับอยู่ข้างๆต้นสนกำลังโดนแสงแรกของ ตะวัน แสงแรกของวันเนี่ยส่องมาจากขณะที่ไอ้ตรงนั้นไอ้แหลมๆตรงนั้นนั่นก็คือจุดที่เราจะขึ้นไป อ๋อนั่นคือหนังสือชื่อชินจังนะฮะผมเอาไว้อ่านเล่นตลอดเวลาที่ผมไปทริปไหนก็ตามเพราะชินจังสนุกดีแล้วมันเบาครับเอาไปไหนก็ได้นี่คือท่าโลดแล่นดีใจของหนูดาวที่เศร้าใจมาก่อนทั้งวันนะฮะเพราะว่า เข้าใจว่าจะไม่สามารถจะขึ้นยอดเขาได้แต่พอเรานอนตื่นเช้าขึ้นมา ตื่นเช้านี่ก็ยังมองไม่เห็นยอดเขานะครับแต่พอกินข้าวแล้วขึ้นมาเนี่ยเห็นยอดเขาเพียบเพราะว่าไอ้ที่บังอยู่ตอนเช้าเนี่ยคือหมอกแล้วพอสายหน่อยหมอกก็หายไปผมเผื่อเวลาไว้เต็มไปหมดเพราะฉะนั้นผมไม่ได้เดือดร้อนว่า ต้องรีบเร่งไปไหนนะฮะนั่นก็คือเทคนิคง่ายๆสำหรับคนที่อยากเที่ยวกับธรณ์ก็ต้องมีเวลาเผื่อไว้เผื่อนิดๆหน่อยๆเพราะว่าเทือกเขาที่มีแดดออกกับเทือกเขาที่ฝนตกเนี่ยบอกได้คำว่าบอกเดียวได้คำเดียวว่าคนละโลกอย่างชัดเจนนะฮะคนละโลกเพราะว่าเทือกเขาที่แดดออกโอ้โหคุณผู้ชมครับมันยิ่งกว่าพาโนรามาอีกฮะ